สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพิจิกหรือเปล่าสามารถเช็คช่วงที่เกิดกันได้ใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลัก ก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันเนาะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเอ่ย หลายท่านอาจจะหนักหน่วงมากๆเลยนะคะ เพราะว่าดาวความรักของคุณเดินถอยหลัง บางท่านอาจจะมีคนเก่ากลับมา หรืออาจจะเป็นใจของเราที่ย้อนกลับไป อยู่ดีๆก็นึกถึง อยู่ดีก็คิดถึง อยู่ดีก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ปัญหาเก่าๆอะไรแบบเนี้ย หรือบางท่านก็อาจจะกลับมาจริง ๆ ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะเลวร้ายกว่านั้น คือเราก็คบกับแฟนเราอยู่กับคนที่เราคุย แต่ว่าเก่าๆก่อนๆของเราหรือของคนรักของเรากลับมาเป็นประเด็นเป็นปัญหาก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือดาวศุกร์ดาวความรักของคุณเดินหน้าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นคลี่คลายมากขึ้น เพราะว่าพอดาวเดินถอยหลังอ่ะบางทีมันอาจจะแบบ มันไม่ได้ถอยตรงๆ มันอาจจะถอยแบบม้วนไปม้วนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มันวนไปวนมามันอาจจะยังเป็นขดๆอยู่ก็ได้เนาะพอดาวเดินหน้าแล้วมันก็อาจจะไม่ได้แบบอยู่ดีๆก็คือคล่องตัวขนาดนั้น ยิ่งขดมากมันยิ่งต้องแก้ปมให้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน จริงๆเหมือนมองว่า เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณอาจจะยังต้องระวังอยู่นิดนึง เพราะว่าบางท่านที่เกิดในช่วงเดือนปลายตุลาจนถึงเดือนพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงเนี้ยเป็นช่วงเหมือนเดือนสุดท้ายก่อนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนึกออกไหม แล้วส่วนใหญ่เวลาที่เป็นเดือนสุดท้ายมักจะมีเรื่องหนักๆเข้ามา จริงๆมันอาจจะหนักก่อนหน้านี้ แต่ว่าเดือนสุดท้ายอาจจะเป็นเดือนที่จำศีลละ เริ่มเหมือน คือเหมือนก่อนจะวันเกิดเราสักเดือน2เดือนหรือ3เดือนอะบางท่านถ้าเกิดต้นเดือนก็อาจจะ3เดือนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราเหมือนเจอศึกหนัก แล้วก็พอก่อนถึงวันเกิดเราสักเดือนนึงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นช่วงที่เรากลายเป็นมัมมี่ถูกพันแล้วก็นอนแช่อยู่ตรงนั้นแล้วก็รอเวลาผ่านวันเกิดไปค่อยไปชุบชีวิตขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นในรูปแบบนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงเดือน2เดือนนี้ก็ยังอยากให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าอะไรหลายอย่างในชีวิตอยู่เนาะอ่ะกลับมาที่เรื่องของไพ่ค่ะเพราะเราเกริ่นไปเยอะเลย ไพ่ใต้สำรับของคุณเป็นไพ่6เหรียญนะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันหรือเปล่าเอ่ย ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ให้มากกว่ารับนะคะ อาจจะพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อนหรืออาจจะเป็นการลงทุน อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงินในเรื่องของเวลาหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียว คนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเช่นกันนะคะ หรือไม่ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนคุณอยากจะลงทุนทุ่มเทให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ หรือบางท่านอาจจะอยู่ในจุดที่ฉันอยากจะรอแหละฉันไม่อยากจะเป็นฝ่ายลงทุนแล้วก็ได้เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าความรักพวกคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คนรักของเราเขามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน แล้วเราอยู่ในช่วงที่แบบ รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเราอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกค่อนข้างจะห่อเหี่ยวจิตใจ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการรักลูกไม่เท่ากันนะนึกออกปะ คนนึงได้มากกว่า คนนึงได้น้อยกว่าอะไรเงี้ยถ้าเราได้มากกว่าเราก็อาจจะ happy แต่ว่าถ้าเราได้น้อยกว่าเราคงไม่มีความสุขแต่จริงๆแล้วคงไม่มีใครอยากจะหารสองกับใครอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูพลังงานหลักหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนนี้เนาะ ก็ต้องดูว่าในช่วงที่ดาวเดินถอยหลัง ปมมันหนาแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดมันหนามากช่วงเวลาในการแกะก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันสองไม้เท้านะคะ บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนเนาะอาจจะเป็นการวางแผนการเดินทาง หรือว่าวางแผนเกี่ยวกับอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ได้ หรือไม่บางความสัมพันธ์ใครสักคนนึงอาจจะมีคนรักมากกว่าหนึ่งคนนะคะคงจะมีอยู่สักคนนั่นแหละถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้ว แต่ว่าอีกคนนึงก็ยังไม่ได้ปล่อยไปไหน คนที่ถูกเลือกเอาไว้อยู่แล้ว อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชีวิตจริง หรือว่าอยู่ในความทรงจำก็ได้นะคะ หรือไม่ในช่วงนี้บางท่านอาจจะคุยกับคนไกล ระยะทางก็อาจจะมีผลอยู่เหมือนกันเนาะ อาจจะต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น2ไม้เท้าเอ่ยแต่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีการวางแผนการเดินทางนะคะคิดอยู่ว่าเราควรจะเลือกอนาคตของเรายังไงดีในตอนนี้เส้นทางต่อไปนับจากนี้5เหรียญในช่วงที่ผ่านมาดูจะมีช่องว่างความสัมพันธ์เกิดขึ้นเนาะบางท่านอาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจเป็นความสัมพันธ์ที่วิ่งไล่จับกันเป็นวงกลมหากันไม่เจอเลยพูดอย่างหนึ่งก็เข้าใจกันไปคนละอย่างเลยนะคะอาจจะมีความน้อยใจกันคุณอาจจะงอนเขาหรือเขาอาจจะงอนคุณก็ได้ซึ่งตอนนี้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่3ดาบด้วยบางความสัมพันธ์อาจจะ มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้หรือบางท่านอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คนเป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจบรรยากาศมันก็น่าจะยังค่อนข้างน่าอึดอัดอยู่นะคะเพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นคือ มันดูเหมือนมันไร้ร่องรอยแล้วอะแต่บาดแผลมันยังอยู่ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันแล้วไม่คุยกันแล้วต่างคนต่างอยู่แล้วห้องมันเงียบมันถูกปิดไปแล้วแต่ว่า มันก็ยังมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่เพราะว่าอาจจะยังตัดกันไม่ขาดก็ได้ 8ไม้เท้านะคะมีไพ่8ไม้เท้าเข้ามาหวานมองว่าหลายท่านในช่วงนี้น่าจะอยู่ในจุดที่เราอยากจะขยับเขยื้อนหรืออยากจะ move on หรือว่าอยากที่จะให้ตัวเองรู้สึกเหมือนได้ก้าวไปข้างหน้าเหมือนกัน8ไม้เท้ากับ2ไม้เท้ามาเจอกันบวกอะไรได้10ไม้เท้าคงจะมีความหนักอกหนักใจมากๆอยู่เหมือนกันเนาะกับการเลือกของเราในตอนนี้หวานมองว่าชาวราศีพิจิกหลายๆท่านอยากจะ move ไปข้างหน้าหรืออยากจะให้เราอยู่ในจุดที่เราดีขึ้นการขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า อาจจะเป็นการอยากจะเดินทางจริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นการที่เราอยากจะพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดในตอนนี้ก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลและทำได้แค่ส่งข้อความคุยกันนะ3เหรียญค่ะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะอาจเป็นเพื่อนในที่ทำงานเดียวกันเป็นเพื่อนของเพื่อนแนะนำหรืออาจจะเป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้ Emperor นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษและลัคนาเมษหรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการตำรวจทหารหรือว่าเป็นนักการเมืองก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตลูกน้องบริวารค่อนข้างเยอะเนาะ หวานมองว่าตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณเขาดูไม่ค่อยสนใจคุณเท่าที่ควรหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ3เหรียญคืออะไร ขอหนึ่งใบ3เหรียญค่ะ3เหรียญคืออะไรเอ่ย Hierophant นะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ หวานมองบางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่คนรักของเราเขาดูมีใจเอ็นเอียงอะ ความสำคัญของเราอาจจะถูกลดน้อยลงเพราะว่าเขาดูไป เหมือนอยากอธิบายอยากคุยอยากทำความเข้าใจกับคนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย คือมันอาจจะไม่ใช่ในเรื่องชู้สาวเสมอไปก็ได้นะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าศักดิ์ศรีก็ได้เหมือนกันขอหนึ่งไม้สองไม้เท้าค่ะสองไม้เท้าคืออะไรเอ่ย หนึ่งดาบนะคะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเหมือนคุณอยากจะเคลียร์เนาะบางสิ่งบางอย่างที่ค้างคาใจของคุณในตอนนี้ ขอหนึ่งไม้ Emperor ค่ะ Emperor คืออะไรเอ่ย หลายท่านวางแผนที่จะเคลียร์นะคะ9ดาบ หวานมองว่าบางทีถ้าอยู่ในจุดที่อยากจะควบคุมเกมคงจะเครียดมากๆนะคะซึ่งคนที่เครียดอาจจะเป็นคนรักของคุณด้วยเช่นกัน ขอหนึ่งไม้แปดไม้เท้าค่ะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะสาหัสนะคะ9ดาบ1ดาบมาเจอกันบวกอะไรได้10ดาบเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะมีปัญหาบางอย่างที่เรื้อรังมานานอาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่าอิ่มตัวหรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วนอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้นะหรือไม่ในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจซึ่งกันและกันเกิดขึ้นนะคะอาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียวแต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้8ไม้เท้าเข้ามาพร้อมกับไพ่ Judgment เหมือนคุณอยากได้รับการปลดปล่อยเนี่ยอยากได้รับอิสรภาพเนาะบางท่านก็อาจจะอยากปลุกบางสิ่งบางอย่างที่เคยจบไปแล้วตายไปแล้วให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหรือบางท่านก็ ถ้ามีความหน่วงหรือมีปัญหาในเรื่องของชู้สาว ก็อยากจะลุกขึ้นมาปลดปล่อยสักทีนะคะ ความอึดอัดทั้งหลายทั้งแหล่ความ toxic ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เผชิญอยู่ในตอนนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่งคุณก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่7ไม้เท้ากำลังพยายามอยู่นะคะ ในตอนนี้ไม่รู้พยายามอะไร แต่ว่าดูพยายามมากๆเลย ดูต่อสู้มากๆเลยอยู่เหมือนกัน และเป็นความพยายามที่เหมือนจะต่อสู้อยู่คนเดียวด้วยเนาะ ขอพลังงานหลักให้เขา1ใบค่ะว่าเขาเป็นยังไงเอ่ย บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ <laughs> เห็นใช่ไหมว่าสับอยู่7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้ามาอีกแล้วดูเหนื่อยจังเลยนะไพ่ใต้สำรับขึ้น3เหรียญนะคะ เหนื่อยกับการพูดคุย เหนื่อยกับการเจรจา เมื่อกี้นี่ก็มี3เหรียญเหมือนกัน นี่ก็มี3เหรียญนะคะ ถ้าตอนนี้เขาพยายามคุยกับคุณเนี่ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเหนื่อยกับการที่เขาต้องคุยกับคุณก็ได้นะ การพยายามคุยกันให้มันเข้าใจให้มันรู้เรื่องอะค่อนข้างเหนื่อย แต่ถ้าตอนนี้เขาคุยกับคนอื่น แน่นอนละค่ะว่าสถานการณ์การคุยของเขาในตอนนี้กับใครก็แล้วแต่กับใครคนนั้นอะค่อนข้างที่จะยากสำหรับเขาเหมือนกัน เพราะเขาต้องใช้ความพยายาม เพื่อที่จะให้อีกฝั่งหนึ่งเข้าใจ เดี๋ยวขอพลังงานภาพรวมก่อนว่าทำไมเป็น7ไม้เท้าเอ่ย The Lovers นะคะ มีไพ่ The Lovers เข้ามาตำแหน่งอดีตของเขาในช่วงที่ผ่านมาบางความสัมพันธ์อาจจะมีบุคคลอื่นก้าวเข้ามาหรือเปล่าเอ่ย อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ ในฝั่งของเขาบางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน หรือไม่อยู่ดีๆก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกปลุกขึ้นมาให้รู้สึกมี passion อะไรแปลกๆก็ได้ อยู่ดีๆก็คิดถึงอยู่ดีๆก็นึกถึงโดยที่ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงค่ะ1เหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์5ดาบ3ดาบเอาเข้าไป ขอนึกไหม7ไม้เท้าค่ะ7ไม้เท้าคืออะไรเอ่ย ช่วงนี้เหมือนจะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของเขาฝั่งของคุณก็เหมือนกัน8ดาบ โอเค4ไม้เท้าว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนที่เขา รู้สึกอยากจะพยายามต่อสู้ในตอนนี้เป็นคุณไหม เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นน่ะ เขาเองก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกัน หนึ่งคือต้องต่อสู้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องทำมันอึดอัด ก็เลยต้องลุกขึ้นมาพยายาม เพราะว่าบางทีนะ ถ้าเขาไม่พยายามอีกฝั่งนึงอาจจะถอยออกไปจากเขาแล้วจริงๆก็ได้ เช่นถ้าสองสถานการณ์นี้มันลิงก์กันอะ เป็นคุณในตอนนี้ที่โอเคฉันจะลุกขึ้นมาจัดการกับชีวิตของฉันแล้วล่ะเพราะว่าระหว่างเรากับเขามันคงจะเหนื่อยมานานอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณเลือกที่จะวางแผนชีวิตของคุณอยากจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเพื่อคุณได้ปลดปล่อยจากความอึดอัดของคุณแล้วก็ ยอมแพ้ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง มันไม่มีทางเลือกอีกแล้ว นอกจากการพยายามทลายกำแพงแล้วต่อสู้ เพราะว่ามันยังมีความคาดหวังอยู่นะคะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ แต่ว่าถ้าตอนนี้เขาคุยกับคนอื่น บางทีในการคุยเนี่ยมันอาจจะมีความคาดหวังบางอย่างอยู่ในนั้น คือไม่ว่าเขาจะคุยกับใครนะผมไม่ได้รู้สึกว่าตอนนี้เขาฟิน อดีตที่ผ่านมาอาจจะมีฟินอยู่บ้าง แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่เลยนะคะ อดีตที่ผ่านมามีไพ่ The Lovers อาจจะรู้สึกมี passion มีช่วงเวลาที่ดูแบบจั๊กจี้หัวใจอยู่อะแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยมันมีแค่ความคาดหวัง ความหวัง ที่รู้สึกว่าต้องพยายาม เพราะมันไม่มีทางที่มันจะดีได้โดยไม่ต้องพยายามอะไรในฝั่งของเขาอะ ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อน คือไม่ว่าจะคุยกับคุณหรือคุยกับใครหวังว่าเขาในตอนนี้มีสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ เรื่องราวสลับฝั่งกันได้นะคะ เป็นการอ่านทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ The Star นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะ แล้วก็1ดาบค่ะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ6ดาบนะคะ เหมือนเขามีความละล้าละลังเนาะ บางทีก็เหมือนจะ move ไปจากคุณ ถอยไปจากคุณ ลอยหายไปจากคุณ แต่ว่า ก็ยังโผล่กลับมาอยู่นะคะ ยังดูมีความละล้าละลัง มีความเสียดาย หันไปหันมา 4ไม้เท้า หวานมองว่าในตอนนี้เขาคาดหวังอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกมั่นคงและปลอดภัย อาจจะคิดในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่มั่นคงก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาในตอนนี้ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายนั้น10ไม้เท้านะคะ ดูจะหนักอกหนักใจมากๆเลยเหมือนกัน ขอ1ใบให้1ดาบค่ะ1ดาบคืออะไรเอ่ย เหมือนเขาจะอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์กับคุณเหมือนกันนะคะ แต่หลายท่านอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะมีไพ่ The Star ไพ่ The Star ไพ่ที่บ่งบอกถึงความไม่พร้อม อาจจะยังรู้สึก ต้องการเวลาในการซ่อมแซมเยียวยาหัวจิตหัวใจหรือให้มั่นใจก่อนอย่างเงี้ยค่ะ มีไพ่2เหรียญเข้ามาด้วย การพูดการคุยน่าจะเป็นการพยายามคุยเพื่อเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อไป3เหรียญเห็นไหม คุยให้เข้าใจว่าตอนนี้เขาต้องการอะไรอ่ะ คือหวานรู้สึกว่าตอนนี้เขาน่าจะมีเหตุผลของเขา แต่ในเหตุผลของเขามันอาจจะไม่ค่อย make sense สำหรับคุณเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณดูไม่ค่อยเข้าใจ แต่เขาพยายามจะพูดให้คุณเข้าใจหรือทำให้คุณเข้าใจ แต่ว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาแสดงออกแบบไหน เพราะไพ่มันก็ไม่ได้ดูมีแนวโน้มทิศทางที่ดี บางทีสิ่งที่เขาพยายามทำมันอาจจะ คุณอาจจะไม่รู้สึกได้หรือสัมผัสได้ในสิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้มีการสื่อสารโดยตรงก็ได้นะคะ เดี๋ยววันดูให้หนึ่งใบว่าเขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า Emperor นะคะ นี่ไพ่ Emperor เขาดูเอาแต่ใจอยู่เหมือนกันเนาะ <laughs> บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมษนะคะ The Fool ด้วย 3 เหรียญ King ถือถ้วย Queen ถือดาบอ่ะ10ไม้เท้า ยังรักคุณอยู่ไหม บอกว่าตอนนี้มันไม่ได้รู้สึกถึงบรรยากาศขนาดนั้นนะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะ แต่หวานมองว่าเขารักตัวเองมากกว่า มันเหมือนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามทำในตอนนี้ เหมือนเขาโฟกัสที่ตัวเขา เขาไม่ได้โฟกัสที่ตัวคุณ ขออภัยที่ต้องพูดตามตรง เพราะว่ามันเป็นหน้าไพ่ แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือการอ่านโดยรวม หวานอ่านจากไพ่เท่านั้น ซึ่งหวานก็ดาวศุกร์พิจิกเหมือนกัน อ่านไปก็ช้ำอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าจากหน้าไพ่ที่เห็นนะหวานรู้สึกว่า ถ้าถามว่าเขารักไหม มันก็คงจะมีความรู้สึก แต่ว่าอันดับแรกที่เห็นชัดที่สุดคือเขาคงให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่า ไม่ว่าซ้ายหรือขวาที่เขาทำในตอนนี้ ที่เขาเลือกในตอนนี้ ต่อให้เขาโฟกัสที่คุณสนใจคุณให้ความสำคัญกับคุณ นั่นคือเพราะเขารู้สึกว่า คุณจำเป็นสำหรับเขา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาโฟกัสคนอื่น เห็นความสำคัญคนอื่น หรือให้เวลากับคนอื่น นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับตัวเอง สมองเขาสั่งการอะ เขายึดตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในตอนนี้ในความรู้สึกรักมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะคะ มันอาจจะเป็นด้วยเหตุและผลด้วยสมอง คุณอาจจะมี อะไรบางอย่างที่ดึงดูดใจที่ดีมากพอให้เขารู้สึกเหมือนแบบ มันจำเป็นต้องเลี้ยงความสัมพันธ์กันต่อไป มันไม่ควรจะหายไปจากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ อ่ะมาดูว่าเขาอยากบอกอะไรแล้วกัน แต่ว่าในการอ่านโดยรวมนะคะ การอ่านทั่วไป ซึ่งมันอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้เนาะ อย่าเพิ่งคิดไกลไปหรือว่าเศร้าร้องไห้เสียใจนะคะ ใจเย็นๆ เขาบอกว่าเขากลัวนะคะ คำแรกเลย เขากลัวอะไรล่ะ เวลาที่ต้องเลือกอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนจะมีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คนคนนี้ดูเหมือนจะมั่นใจแต่สุดท้ายน่าจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เขาอยากบอกอะไรอีกเอ่ย สิ่งที่เขาพูดอะค่ะ อะไรก็แล้วแต่เขาหมายความแบบนั้น ไม่รู้ว่าเขาพยายามพูดกับคุณแล้วไหมนะ หรือพยายามอธิบายแล้วหรือเปล่า แล้ว เขาบอกว่าเขาหมายความแบบนั้นน่ะ แต่ว่าบางทีคุณอาจจะยังงงอยู่ก็ได้ว่ามันใช่หรือวะอะไรเงี้ย คือบางทีอะ เขาอาจจะไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น แต่เป็นคุณที่ซับซ้อนซะเองก็ได้นะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ความรักครั้งนี้ก็ทำให้เขารู้สึกกลัวเหมือนกันนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ค่อนข้างกลัวอยู่เหมือนกัน เขาบอกว่า ถ้าเขาขอให้คุณอยู่คุณจะไปจากเขาหรือเปล่า บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณ มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนไหมอะ ตอนนี้คุณอาจจะไปให้ความสำคัญให้ความสนใจกับสิ่งอื่น เรื่องอื่นๆ จนทำให้เขาในตอนนี้อยู่ในจุดที่ต้องปลงแล้วล่ะ ถ้าตอนนี้คุณไปสนใจคนอื่นแล้วเขานิ่งอ่ะ เขาไม่ได้มาหือมาอืออะไรกับคุณอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะคะ รู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเครียด รู้สึกแย่เหมือนกัน แต่เลือกที่จะคีปลุกและเก็บทรงตัวเองเอาไว้ ต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยมันจะเป็นคนละเรื่องกับตอนที่อ่านครั้งแรกเลยนะ เพราะว่าจริงๆต้องบอกก่อนไพ่ใบหนึ่งมันความหมายมันเยอะ แล้วก็การอ่านไพ่มันอาจจะเป็นเราหรือเป็นเขาสลับไปสลับมาได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้าในเคสนี้ที่ว่าคุณแบบว่ามีคนรักมากกว่าหนึ่งคน แล้วเขาแบบ อยู่ในจุดที่เขาทำอะไรไม่ได้เหมือนมองว่าเขาในตอนนี้ ก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่แหละ แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็อยากจะรักตัวเองมากกว่าก็ได้ เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้เลยในตอนนี้ การต่อสู้ของเขาในตอนนี้คือการต่อสู้เพื่อตัวของเขาเอง เพื่อความอยู่รอดของตัวของเขาเอง เพราะว่าส่วนหนึ่งเขาอาจจะรู้สึกยอมแพ้กับคุณไปบ้างแล้วก็ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างจะเจ็บปวดนะคะ มันมีไพ่3ดาบปรากฏขึ้นมา แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอให้คุณอยู่นะคะ ถ้าเลือกได้ก็อยากจะขอให้อยู่ และสิ่งที่เคยพูดกับคุณก็พูดแบบก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆเนาะ แต่ในตอนนี้บางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันควรจะต้องช้าลงบ้างนะคะ เพราะว่าเขาเองก็อาจจะเมาหมัดเหมือนกันในตอนนี้ แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้าบางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวแบบแรกที่คือ เขามีบางอย่างที่เขาอยากคุยกับคุณแล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยอินกับเขาอะบางที มันก็คงจะมีเหตุผลบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันในส่วนของเขาอะค่ะ เพราะจากหน้าไพ่ของเขาก็ไม่ได้รู้สึกฟินหรือว่ารู้สึกดีอะไรมากมาย ตอนนี้ก็ค่อนข้างยากลำบากมากๆเหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้ดูคำแนะดูแนวโน้มค่ะว่าเป็นยังไงอีกเอ่ย เหมือนว่าไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนอ่ะเขามีอย่างหนึ่งที่เขาค่อนข้างชัดเจน คือเขาอยากเลี้ยงความสัมพันธ์ต่อ อยากมีคุณต่อไป ไม่ว่าคนที่มีคนอื่นก้าวเข้ามาเป็นเขาหรือเป็นคุณ หรือว่าสถานการณ์มันเป็นในรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนคือ เขาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไป ไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ แล้วมาระวังการทะเลาะเบาะแว้งไว้ด้วยนะ บางท่านอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โตนะคะ อาจจะเป็นสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างมีอีโก้ หรืออาจจะเป็นสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจของตัวเองก็ได้ แต่ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ มีไพ่หกไม้เท้าเข้ามา เพื่อให้ได้ก้าวต่อไป เพื่อพบเจอความสัมพันธ์ที่รู้สึกสมบูรณ์ได้มากขึ้น จริงๆแล้วหวานมองว่าหลายท่านน่ะ ถ้าคิดชั่งใจแล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็ พยายามคุยเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะเดินต่อไปได้นะคะ เดินต่อไปแล้วก็มีโอกาสจะเจอกับสถานการณ์ที่ดีขึ้นหรือว่า มันเป็นไพ่10ถ้วยอะ ความครบถ้วนสมบูรณ์ของความสัมพันธ์มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นเหมือนกัน ความรู้สึกเติมเต็มหัวจิตหัวใจนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเติมเต็มหัวจิตหัวใจได้ในเดือนนี้ก็ได้นะ เพราะไพ่มันขึ้นมา บางท่านถ้าอยู่ห่างไกลแล้วมีโอกาสได้เดินทางไปพบไปเจอกัน อาจจะช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเอาแต่คิดเองเข้าใจไปเอง บางทีอาจจะยิ่งยุ่งเหยิงเองอะค่ะ อาจจะต้องเหมือนปล่อยวาง แล้วก็ ลองเสี่ยงดูบางทีอาจจะดีกว่าก็ได้ The Star บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกุมนะคะ 3 ดาบ แล้วก็ Empress แล้วก็ 2 ดาบเนาะ โอเค หวานมองว่าปัญหามันน่าจะเกิดจากการที่ใครสักคนหนึ่งมีความคาดหวังมากไปหรือเปล่าเอ่ย อยากเจอของดี อยากเจอคนที่ใช่นะคะ แต่ตอนนี้อาจจะรู้สึกเหนื่อย มันมีความสับสนเกิดขึ้น มันมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้น อาจจะอยากได้เวลาในการซ่อมแซมเยียวยาความรู้สึกก่อนก็ได้ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์เท่าที่ดูในวันนี้ ตัวจริงยังคงเป็นตัวจริงอยู่ค่ะ คนที่สำคัญที่สุดก็ยังมีความหมายอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันสามารถที่จะคลี่คลายและดีขึ้นได้นะ สามารถที่จะเดินทางและไปต่อกันได้ เพื่อเจอกับช่วงเวลาที่สมบูรณ์ของความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่ายังรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ลังเลใจและไม่แน่ใจและไม่รู้ว่าจะสู้ต่อดีไหม แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่เนาะไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ฮันนีมูนนะคะ บางทีในช่วงเวลาที่มึนๆลองหาเวลาไปเที่ยวกันหรือใช้เวลาร่วมกัน อาจจะทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนะคะ Codependency ค่ะ มันอาจจะมีความ toxic อยู่บ้างนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะมันอาจจะเกิดจากการที่ คาดหวังมากจนเกินไปเนาะ อย่างที่บอกนะคะฮันนีมูนลองหาเวลาไปเที่ยวดูบางทีการบีบคั้นซึ่งกันและกันมากไป หรือว่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป มันก็อาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันแย่ขึ้น เพราะฉะนั้นการผ่อนคลายปล่อยใจสบายๆอาจจะดีกว่านะคะ ถ้าไม่สามารถมาเจอกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ลองแบบวิดีโอคอลหรือส่งข้อความคุยกันถ้ายังสามารถทำได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางท่านผมมองว่ายังสามารถที่จะติดต่อ หรือว่ามีช่วงเวลาร่วมกันได้อยู่ เพียงแต่แค่ตอนนี้ต่างคนต่างไม่ได้ขยับเขยื้อนเฉยๆเนาะ playfulness นะคะ ลองปล่อยใจตัวเองสบายๆดูค่ะ แล้วก็พยายามมองโลกในแง่ดีด้วยทำความขี้เล่นสนุกสนานเข้าไว้นะคะ เพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้น หลายท่านที่เคยเก๊กหน้ามานานอาจจะต้องปล่อยวางไปบ้าง รู้แหละบางทีที่มันมีปัญหาเข้ามาเรารู้สึกเครียดรู้สึกไม่สบายใจ แต่ยิ่งวนๆอยู่กับความเครียดก็เหมือนการดูดพลังงานลบเข้าหาตัวเองนะคะ บางทีการลืมๆสิ่งที่มันทำให้เราทุกข์ใจไปบ้าง แล้วปล่อยวางแล้วมองอะไรสวยๆงามๆอาจจะเป็นการดึงพลังบวกเข้าหาเราได้มากขึ้นก็ได้เนาะ แล้วก็ to love นะคะ รักแท้ ถ้าคุณมั่นใจว่านี่คือรักแท้ของคุณ คุณต้องพยายามมองโลกในแง่ดี แล้วคุณต้องลองให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสคู่ของคุณด้วย อย่างที่ผมบอกแหละว่าบางท่านอาจจะตกม้าตายในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาในช่วงที่ดาวเดินถอยหลัง หรือว่าดาวกำลังจะถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นดาวความรักของคุณ มันก็มีโอกาสที่จะมีปัญหา มีความยุ่งเหยิงเกิดขึ้น ไม่ว่าจะทางไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้คือเดินหน้าแล้วนะคะ พอเดินหน้าแล้วมันก็น่าจะทำให้อะไรหลายอย่างดีขึ้น แต่ว่ามันก็อาจจะยังตะกุกตะกักอยู่บ้าง เพราะว่ามันเพิ่งจะเดินหน้า และอีกอย่างมุมมันก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้น มันยังเป็นมุมยากอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยังมีภาวะกดดันหรือสถานการณ์ยังยากอยู่บ้าง แต่ก็ดีกว่าเดินถอยหลังนะคะ ยังไงเดินหน้าก็ดีกว่าเดินถอยหลังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือปล่อยใจสบายๆ ให้มันค่อยๆเป็นไปดีกว่า มันอาจจะยังมีความกดดันบ้างอึดอัดบ้างก็เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายค่ะ เหมือนดาวจะทำมุมดีขึ้นประมาณต้นเดือนหน้ามั้งถ้าหวานจำไม่ผิดนะคะ เราก็จะรู้สึกดีขึ้นในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ ช่วงนี้ก็อาจจะอดทนไปก่อน พยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้เนาะ จริงๆการดูดวงมันอาจจะไม่ได้ดูแค่วันเกิดนะคะ มันอาจจะไม่ได้ดูแค่ราศีดาวอาทิตย์อะไรเงี้ย มันอาจจะต้องดูลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ด้วย จริงๆการไปเช็คพื้นดวงของตัวเองก็น่าจะดีกว่ามากๆเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อย่างลูกดวงของหวานบางคนมาเช็คแล้วก็อ๋อโอเคเรามีจุดอ่อนตรงนี้นะ เราควรจะปรับเราควรจะแก้ยังไง ซึ่งคุณสามารถเช็คเองได้เลยนะคะ ใต้คลิปของหวานทุกคลิปจะมีลิงก์แนบเอาไว้ สามารถไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของตัวเองได้เลย ซึ่งถ้าหาแล้วแล้วไม่เข้าใจไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ค่อยมาดูส่วนตัวกับหวานก็ได้ แต่ว่าในการดูดวงส่วนตัวก็แนะนำให้ดูกับคนที่คุณสบายใจที่คุณอยากจะดูนะคะ จะดูกับหวานก็ได้ถ้าคุณสบายใจที่จะดูกับหวานก็ดู แต่ถ้าคุณสบายใจที่จะดูกับคนอื่นก็ตามสบายได้เลยเนาะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย